เมืองสี่แควแห่มังกร พักผ่อนบึงบรเพชรป่ารสเด็ดปากน้ำโพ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  นี่แหละครับคือคำขวัญของจังหวัดนครสวรรค์ บึงบรเพชรเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะครับ พระราชทานโดยพระราชการรัชกาลที่ เจ็ด ผ่านมา เก้าสิบแปด ปีแล้วนะครับ วันนี้นะครับท่านจะเห็นเลยว่าน้ำมีอยู่เท่านี้ เพราะเราเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำความขัดแย้งก็มีมาก เพราะว่าคนอยากใช้น้ำนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกับอดีตหัวหน้าม็อบของบึงบรเพชรนะครับ เมื่อก่อนเราทะเลาะกันบ่อยมากม็อบมาทุกปี แต่มันหายไป สอง ปีแล้ว มันเกิดจากอะไรขึ้น เดี๋ยวเราฟังความรู้สึกเขาครับ ขอเชิญผู้ใหญ่วิทย์ประธานองค์กรผู้ใช้น้ำตำบลทับกิจครับ
ครับก็ขอสวัสดีท่านคณะกรรมการนะครับทุกท่านนะครับ ครับเมื่อก่อนบึงบอระเพ็ดเราเนี่ยก็เกิดการขัดแย้งโดยที่ ไม่เข้าใจกัน นะครับแบ่งปันไม่เท่ากันอย่างนี้เป็นต้นเรื่องน้ำเรื่องที่ทำกินอย่างนี้ก็เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น เจ็ดปีที่ทำมาอย่างนี้นะครับก็จะมีสองปีเนี่ย เราก็ได้ได้ฟังความเข้าใจกับพ่อแม่พี่น้องในรอบรอบบึงบอระเพ็ดเนี่ยสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นวันขัดแย้งแล้วไม่มีความเจริญแล้วสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีคณะกรรมการ ที่พ่อแม่พี่น้องนั้นนะครับที่ว่าขัดแย้งนะครับก็จับมาคุยกันแต่ละตำบลมานั่งคุยกัน พร้อมส่วนข้าราชการทั้งหมด นะว่าใครขัดแย้งเรื่องอะไรต้องทำอย่างไรแก้ปัญหาอย่างไรนะครับก็ก็ได้จบนั้นทุกเรื่องนะครับอันนี้ ความคิดเห็นของผมก็คือว่า อยากได้บึงบอระเพ็ดที่มาสร้างความสามัคคีเนี่ยคือท่านเห็นว่าท่านรอเจ็ดเนี่ยท่านท่านทำไว้แล้วนะผมว่าดีแล้วให้อยากเป็นที่ชุ่มน้ำแล้วก็มีความเจริญมีอาหารต่างๆให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ ได้กินได้ทานแล้วก็ ส่วนของ ของรอเก้านะที่บอกว่าให้เป็นแก้มลิงเนี่ยแก้มลิงหมายความว่าเวลาน้ำหลากมาจากเหนือเนี่ยให้เข้าไปเก็บไว้ในบึงบอระเพ็ดไม่ให้เดือดร้อนตั้งแต่อยุธยาขึ้นไปอ่างทองสิงห์บุรีอย่างเงี้ยผมก็เลยมองภาพรวมว่าเรามานั่งคุยกันทั้งหมดแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันดีตรงที่ว่าเป็นเป็นสามัคคีระดับ ระดับหมู่บ้านขึ้นมาแล้วระดับตำบลขึ้นมาแล้วระดับจังหวัดขึ้นมาแล้วอันนี้เราก็จะมาระดับแบบประเทศก็ว่าได้อย่างนี้เป็นต้นอันนี้มันบ่งถึงว่าถ้าทำได้แบบนี้ก็คือเป็นสร้างสามัคคีแล้วปัจจุบันในสองปีเนี่ยทำได้ดีมากเลยเจ็ดปีทำมาห้าปีที่ผ่านมาก็ยังค่อนแค่น เพราะฉะนั้นสองปีที่ผ่านมาเริ่มดีขึ้นแล้วบึงบอระเพ็ดนั้นท่านสังเกตไหมว่า ทุกอย่างดีขึ้นแต่ก่อนๆน่าจะได้ข่าวว่าบึงแห้งปลาตายแย่งกันก่อม็อบมาตลอดเวลานะครับปัจจุบันนี้ผมว่าดีขึ้นแล้วก็อยากให้ทุกท่าน นะครับคณะกรรมการเนี่ยลงไปชมบึงก็ได้เรามีที่พักให้ผมว่านะองค์กรเรามีที่ที่ทำการอยู่แล้วเนี่ยไปสัมผัสได้ให้ให้เกิดความเป็นระดับระดับประเทศก็ได้ครับว่าช่วยช่วยสร้างสร้างความสามัคคีที่ให้เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ครับประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ อีกเสียงหนึ่งเสียงชาวประมงบึงบรเพชรมีคนกลุ่มน้อยอยู่กลุ่มหนึ่งคือชาวประมงดีขึ้นยังไงครับพี่ประสูติประธานองค์กรผู้ใช้น้ำตำบลเกรียงไกรครับ
ครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวแทนในผู้เลี้ยงปลาและหาปลาอยู่ในบึงบรเพชรหมู่บ้านของผมเป็นหมู่บ้านเล็กๆมีประชากรไม่มากแต่ก็ได้ความกรุณาจากเพื่อนเพื่อนที่อยู่ร่วมองค์กรผู้ใช้น้ำด้วยกันครับแบ่งปันน้ำให้ทางทางผู้เลี้ยงปลาและหาปลาเนี่ยได้ใช้ปกติหน้าแล้งเนี่ยน้ำมันแห้งนะครับเราเราก็เลยต้องมีเสียงขึ้นไปต่อต้านกับพวกชาวนาว่าอย่าดูดน้ำมากนะดูดน้ำแล้วผมไม่มีน้ำเลี้ยงปลาไม่สามารถจะหาปลาได้ก็ได้การตอบรับของพี่ๆน้องๆรอบบึงครับ
ไม่พอเท่านั้นนะครับจากในบึงท่านจะเห็นเส้นสีเหลืองมีคนนอกบึงสีแดงๆอีกสามอีกสี่ตำบลเขาอยากใช้น้ำเหมือนกันเพราะน้ำเป็นของทุกคนขอเชิญพี่น้องจากข้างบนครับ
ครับสวัสดีครับสำหรับการบริหารจัดการของเกษตรกรที่อยู่ทางด้านเหนือของบึงบรเพชรซึ่งประกอบไปด้วยตำบลแสนพงตำบลไผ่สิงห์ครับตำบลวังใหญ่และก็ตำบลพนมร่องซึ่งเราได้เราต้องการใช้น้ำกับพี่น้องที่อยู่ต้นน้ำของบึงบรเพชรนะครับซึ่งตอนนี้เรามีข้อตกลงกันว่าเราจะบริหารจัดการน้ำกันอย่างแบบสมดุลนะครับซึ่งให้เกิดประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายซึ่งเป็นประชาธิปประชาธิปไตยแบบยั่งยืนครับครับขอบคุณครับ
ครับพอทุกอย่างมันดีขึ้นคลี่คลายเราเป็นเพื่อนกันระหว่างคนข้างล่างและคนข้างบนวันนี้เราเดินกระดุมเม็ดที่สองครับเรื่องอาชีพครับเรามีการทำนาใช้น้ำน้อยขอเปียกสลับแห้งขอเชิญประธานองค์กรผู้ใช้น้ำวังมหากรครับ
ครับผมเป็นประธานองค์กรผู้ใช้น้ำอาชีพผมคือทำนาดั้งเดิมผมทำนาทำนาหว่านธรรมดาการใช้น้ำทำนาหนึ่งคราวผมใช้น้ำจากบึงวิทน้ำเติมนาสี่เที่ยวใช้ปุ๋ยไร่ละลูกผมทำนายี่สิบห้าไร่ใช้ปุ๋ยยี่สิบห้าลูกฉีดยาสี่เที่ยวแต่ผลผลิตไม่ค่อยดียี่สิบห้าไร่สิบสองตันสิบสามตันต่อหนึ่งคราวแต่พอผมมาใช้นาเปียกสลับแห้งจากที่ผมเคยวิทน้ำสี่เที่ยวผมวิทน้ำสองเที่ยวผมใช้ปุ๋ยแค่สิบสี่ลูกและฉีดยาฆ่าแมลงแค่สองเที่ยวผลผลิตคราวนี้ผมได้มาสิบเจ็ดตันเพิ่มมาอีกตั้งห้าตันและผลประโยชน์ก็มันคือเราทำนาเปียกสลับแห้งเนี่ยเราสามารถลดก๊าซมีเทนเพราะเราไม่ต้องเอาน้ำเนี่ยไปขังไว้นาเมื่อไม่มีน้ำขังไว้นาก๊าซมีเทนก็ไม่มีไม่มีขึ้นมาในอากาศมันเลยทำให้ชดช่วยลดโลกร้อนได้ด้วยและอีกหนึ่งประเด็นคือเมื่อเราไม่ค่อยใช้สารเคมี เวลาฝนตกมาสารเคมีที่ตกค้างในนา มันก็จะไม่ลงบึงทำให้น้ำในบึงเรามีคุณภาพมากยิ่งขึ้นครับ นี่ครับความสุขครับ
ไม่พอ ครับขอบคุณครับไม่พอวันนี้เรามีนายกมาสามท่านเป็นยังไงครับดีขึ้นไหมครับบึงบอระเพ็ด
ค่ะท่านคะตอนนี้นะคะที่ทราบนะคะว่าเรามีการบริหารจัดการร่วมกันนะคะเมื่อก่อนนะคะเรามีข้อขัดแย้งแต่เมื่อเราดมความคิดเห็นนะคะเป็นหนึ่งเดียวใจเดียวกันนะคะ สิ่งที่ได้คือประชาชนมีความสุขนะคะและก็หัวใจของนายกก็คืออยากเห็นประชาชนนะคะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะและก็ตอนนี้นะคะก็มีผลิตภัณฑ์นะคะจากปลาการแปรรูปจากปลาเช่นปลาล้าปลาส้มปลาจ่อมปลาเจ้าปลาตากแห้งนะคะประชาชนมีรายได้ที่มากขึ้นนะคะแล้วก็มีชีวิตที่เป็นอยู่แล้วก็ยั่งยืนค่ะท่านค่ะ
ประชาชนยังไม่พอ อบต.ไม่พอวันนี้ท่านประมงจังหวัดมาเป็นยังไงครับท่านประมงจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ครับข้าราชการผู้ยิ่งใหญ่ครับ ข้าราชการมีกฎหมายมีระเบียบมีอำนาจเต็มในการบริหารจัดการบึงบรเพชรซึ่งนั่นคือปัญหาในวันวาน วันนี้ข้าราชการทุกภาคส่วน ได้ร่วมรับฟังความคิดความเห็นปัญหาและความต้องการของชาวบ้านรอบบึงบรเพชรเพื่อนำมาพัฒนาแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในบึงซึ่งมันก็สอดคล้องกับความหมายของคำว่าประชาธิปไตยซึ่งประชาธิปไตยมีความหมายว่าการรูปแบบการปกครองที่ ฟังมติปวงชนเป็นใหญ่นะครับ ซึ่ง พวกเราก็ใช้คำว่าประชาธิปไตยนี้ในการแก้ไขปัญหาบึงบรเพชรในเรื่องต่างๆโดยที่พวกเราไม่รู้ตัวซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลยในบึงบรเพชรเป็นระยะเวลา เก้าสิบแปด ปีครับ
ทำมากันตั้งนาน สองปีที่ผ่านมาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ท่านยอมรับโครงสร้างอันนี้คือนวัตกรรมเชิงโครงสร้างที่เราคิดค้นร่วมกันของทุกภาคส่วนเสนอขึ้นไปจังหวัดรับรองเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาแล้ว ผู้ว่าราชการย้ายหัวหน้าส่วนย้ายระบบนี้จะยังอยู่อยู่อย่างยั่งยืนอย่างไรเพราะเรามีสามขาที่เราเดินร่วมกันก็คือรัฐ ประชาชนและสถาบันการศึกษาที่จะดำเนินการตรงนี้สู่ความยั่งยืนต่อไปนะครับถัดไปครับสิ่งที่เรา เป็นหัวใจของการทำงานของเราเลยก็คือ เราเห็นต่างได้แต่เราไม่แตกแยกอันนี้คือวลีที่ทุกคนในบึงเพชรจะต้องรู้ร่วมกันนะครับตามพระราชประสงค์ของรัชกาลที่เจ็ดในการบริหารจัดการบึงบรเพชรและหลักการส่งงานของรัชกาลที่เก้าที่พวกเรานำมาใช้ในทุกการประชุมเราจะมีการพูดคุยมีการ ประชาสัมพันธ์ให้กับทุกภาคส่วนให้ร่วมกันเดินในลักษณะนี้นะครับสุดท้ายครับ ประโยชน์ของการนวัตกรรมที่เราทำกันขึ้นมาเนี่ย เราเป็นบึงแรกของประเทศบางประเทศไทยที่มีการบริหารจัดการโดยกลไกใหม่องค์กรผู้ใช้น้ำตามพระราชกฤษฎีกาองค์กรผู้ใช้น้ำ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามพรบน้ำใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กลไกนี้นะครับมีส่วนร่วมในการทำงานและเชื่อมโยงหน่วยงานสู่นโยบายได้จริงเพราะว่าโครงการที่เสนอผ่านระบบไทยวอเตอร์แปลนในการของงบประมาณเนี่ยเกิดจากพวกเราทั้งหมดเพราะนั้นพอของบขึ้นไป โครงการลงมาไม่เกิดการต่อต้านจากพี่น้องประชาชน อันนี้แหละมันสร้างทำให้มันคือการสร้างศรัทธา มันเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ทำให้พวกเราเนี่ยศรัทธาซึ่งกันและกัน พอเราศรัทธาซึ่งกันแล้วกันแล้ว วันนี้เราเป็นเพื่อนกัน การบทเดินทุกอย่างจะต่อไปที่กระดุมเม็ดที่สี่เม็ดที่ห้าทุกอย่างมันก็ง่ายทั้งหมดนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินต่อไปในขาที่สี่ที่เรากำลังจะร่วมก็คือเรื่องของภาคเอกชนนะครับ ตอนนี้ภาคเอกชนหลาย ๆ ส่วนเริ่มเข้ามาคุยกับเรา ในการที่จะพัฒนาแพคเกจจิ้งถ้าท่านไปดูที่บูธท่านจะเห็นเลยว่าสินค้าของเราโลโก้ก็ก็มีบ้างไม่มีบ้าง มาตรฐานอาจจะมีบ้างไม่มีบ้าง ตอนนี้เราเริ่มเอาพี่เลี้ยงภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน ซึ่งจะได้เห็นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไปครับ ขอบคุณครับ ขอเชิญทีมมาอยู่ข้างหน้าครับ สิบ วินาทีสุดท้ายครับ อ่าเราต้องขอบคุณทางคณะกรรมการครับ ทีมบึงบรเพชร ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะกรรมการบริหารจัดการบึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ